อยู่กันในแบบฝึกท้าทายนะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 10 การบวกลบคูณหารระคน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้า 107 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกท้าทายค่ะ โดยให้เรานำจำนวนที่กำหนดให้มาบวกลบคูณหรือหารให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนด โดยไม่ใช้ตัวเลขซ้ำนะคะ อย่างตัวอย่างในข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ให้ผลลัพธ์เป็น 1 นะคะ โดยตัวเลขที่เลือกมานะคะ ในวงเล็บเป็น 2 คูณ 3 แล้วก็ลบด้วย 5 นอกวงเล็บค่ะ ซึ่ง 2 คูณ 3 ได้ 6 6 ลบ 5 ก็จะเหลือ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 3 ลบด้วย 7 ลบ 5 ค่ะ 3 ลบด้วย 7 ลบ 5 ในวงเล็บนะคะ ลบกันก็จะเหลือ 2 ก็จะเป็น 3 ลบ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ ซึ่งในแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีวิธีการคิดที่หลากหลายออกไปนะคะ มาดูกันในข้อแรกค่ะที่เป็นเลข 0 ค่ะ โดยใช้ตัวเลข 2 3 5 7 ค่ะ เลือกตัวเลขมาค่ะ แล้วเราก็นำมาบวกลบคูณหารให้ได้ 0 นะคะ ข้อแรกค่ะ จะเลือก 7 มาค่ะ 7 ลบออกอะไรถึงได้ 0 ก็ต้องลบออกด้วย 7 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ 7 ไปแล้ว 1 ตัว เราจะใช้ 7 ซ้ำไม่ได้ค่ะ อีก 2 ตัวที่จะใช้ก็จะเป็นตัวที่บวกกันแล้วได้ 7 เหมือนกันก็คือ 5 กับ 2 ค่ะ ลบด้วย 5 บวก 2 ค่ะ ก็จะได้เป็น 7 ลบ 7 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 0 ค่ะ คิดอีกสัก 1 ข้อนะคะ ต่อไปค่ะ จะเลือกเป็น 5 นะคะ 5 กับ 3 นะคะ 5 ลบ 3 เหลือ 2 ใช่ไหมคะ 2 ก็ต้องลบออก 2 เพื่อที่จะให้เหลือ 0 ค่ะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ตามนี้เลยค่ะ ก็คือในวงเล็บ 5 ลบ 3 แล้วก็ลบด้วย 2 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ ต่อไปไปดูข้อต่อไปค่ะ เป็นเลข 8 ค่ะ เลขที่ใช้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเลข 2 3 5 7 ค่ะ 8 นะคะ เราจะทำยังไงโดยให้ใช้ตัวเลข 4 ตัวที่กำหนดมาโดยไม่ซ้ำและให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 8 ค่ะ ในขั้นแรกนะคะ เราจะขอเลือก 7 มาค่ะ เลือก 7 เลือก 3 ค่ะ นำมาบวกกัน 7 บวก 3 ได้ 10 10 ก็ต้องลบออกด้วย 2 ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เหลือ 8 ค่ะ ต่อมาค่ะ เราเลือกเป็น 7 กับ 3 เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เป็น7ลบ3นะคะ7ลบ3เหลือ4ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเลือก2โดยการใช้การคูณเข้าไปค่ะ ก็จะเป็น4คูณ2ได้8เช่นกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ผลลัพธ์คือ10ค่ะ ตัวเลขที่ใช้ก็ชุดเดิมค่ะ2 3 5 7ค่ะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะขอเลือกเป็นเลข5เลข2และเลข3ค่ะ โดยจะได้ว่า5บวกในวงเล็บ2บวก3ค่ะ ก็จะได้เป็น5บวก5มีค่าเท่ากับ10นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเลือกเป็นเลข5นะคะ เลือกเป็นเลข5เป็นเลข7แล้วก็เป็นเลข2ค่ะ โดยจะได้ว่า5บวกในวงเล็บ7ลบ2ค่ะ7ลบ2ก็เหลือ5ใช่ไหมคะ5บวก5ก็ได้10เช่นกันค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่4ค่ะ24ใช้เลขชุดเดิมค่ะ คือ2 3 5 7ค่ะ เลขที่จะเลือกในข้อนี้นะคะ ก็จะขอเป็นเลข7เลข5และเลข2ค่ะ โดยเราจะนำ7บวก5ได้12ค่ะ แล้วก็จะคูณต่อด้วย2 12คูณ2ได้24นั่นเองค่ะ ต่อไปเลขที่เลือกนะคะ เราก็จะใช้หมดทุกเลขเลยค่ะ โดยในวงเล็บแรกค่ะ เราจะใช้เป็น5คูณกับ3ค่ะ ได้15นะคะ15บวกกับ9ถึงจะได้24ใช่ไหมคะทีนี้9เราจะหาได้จาก7บวก2นั่นเองค่ะ จะได้เป็น15บวก9เท่ากับ24ค่ะ ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ได้100ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราก็จะใช้เลขให้ครบทุกตัวนะคะ ก็คือ2 3 5 7ค่ะ ขั้นแรกจะใช้เป็น7บวก3ก่อนค่ะ7บวก3ได้10ใช่ไหมคะ10ทำยังไงให้ได้100ก็ต้องคูณกับ10ใช่ไหมคะ ก็คือคูณกับ5คูณ2นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น10คูณ10ได้100ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ ในหน้าถัดไปนี้นะคะ เป็นคล้ายๆโจทย์ปัญหาค่ะ ใบบัวร้อยสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งใช้ลูกปัด 8 เม็ด เป็นสีเหลือง 6 สีชมพู 2 ถ้าใบบัวใช้ลูกปัดทั้งหมด 32 เม็ด ใบบัวจะร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้น และใช้ลูกปัดสีเหลืองกี่เม็ด สีชมพูกี่เม็ด ทีนี้ เรามาสร้างกันเลยค่ะ เขาบอกว่า 1 เส้น 8 เม็ด 1 เส้น 8 เม็ด โดยเป็นสีเหลือง 6 นะคะ แล้วก็สีชมพู 2 เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยค่ะ ทีนี้เราจะสร้างลูกปัดทั้งหมดรอไว้ก่อนก็คือลูกปัด 32 เม็ดนะคะ โดย 1 เส้นมี 8 เม็ด เดี๋ยวเราจะสร้างให้ครบทั้ง 32 เลยค่ะ 3 4 5 6 7 8 สำหรับน้องๆนักเรียนคนไหนนะคะ คิดว่าวาดวงกลมไม่สวยนะคะ ก็ให้หาอะไรที่มันเป็นวงกลมมาค่ะ มาทาบก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เหรียญบาทก็ได้นะคะ หรือเหรียญสลึงก็ได้ค่ะ ในการวาดแบบนะคะ ทีนี้เราก็วาดครบทั้ง 32 แล้วนะคะ โดยในเงื่อนไขคือเหลือง 6 ชมพู 2 ใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูกันเลยค่ะ ในเส้นที่ 1 นะคะ เราจะวางสีเหลืองไป 6 เม็ดนะคะ การวางลูกปัดเนี่ยไม่ได้จำกัดนะคะ เราก็จะวางในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ครบแล้ว แล้วสีชมพู 2 เม็ด เราก็จะวางเป็นหัวท้ายแบบนี้ ซึ่งทุกแถวก็ อันนี้ใช้ไปแล้ว 8 เม็ดนะคะ เส้นที่ 1 ต่อไปเส้นที่ 2 ก็ทำเหมือนกันค่ะ สีชมพูหัวท้าย แล้วก็ตรงระหว่างกลางเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองทั้ง 6 เม็ดค่ะ ก็จะได้ใช้ลูกปัดตามเงื่อนไขที่เขาบอกเลยค่ะ เรียบร้อยในเส้นที่ 2 ค่ะ ต่อไปเส้นที่ 3 ค่ะ สีชมพูหัวท้ายค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองในระหว่างกลางค่ะ ต่อไปเส้นที่ 4 ค่ะ สีชมพูหัวท้ายนะคะ แล้วก็สีเหลืองอยู่ระหว่างกลางค่ะ 6 เม็ดค่ะ ซึ่งการเรียงลูกปัดเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเรียงแบบไหนนะคะ ขอแค่ให้อยู่ตามเงื่อนไขก็คือเหลือง 6 เม็ด ชมพู 2 เม็ด แบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ลูกปัด ลูกปัดทั้งหมด 32 เม็ดนะคะ เราจะสามารถร้อยสร้อยได้ทั้งหมด 4 เส้นนั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามกันเลยข้างล่างนะคะ เราจะสามารถร้อยสร้อยข้อมือได้ 4 เส้น จะใช้ลูกปัดสีเหลืองทั้งหมดกี่เม็ดทีนี้เราก็มาดูนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 แสดงว่าใช้ลูกปัดสีเหลือง 24 เม็ดค่ะ ทีนี้มานับลูกปัดสีชมพูกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 สีชมพูใช้ 8 เม็ดนั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ